สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวอวทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันนะคะก็เป็นตัวแทนนะคะของตำบลหลุบคานะคะ พวกเรานะคะก็จะมานำเสนอนะคะสินค้าในตำบลหลุบคาของเรานะคะ ก็คือข้าวกล้องงอกคั่วบดผสมงาดำนั่นเองนะคะ ค่ะ จากการสำรวจพื้นที่นะคะในตำบลหลุบคานะคะทั้ง 10 หมู่บ้านของเรานะคะ ก็ได้พบว่านะคะชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะ ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะก็ทำนานั่นเองนะคะ ค่ะ ค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะทำงานนะคะ แล้วก็ประกอบกับปัจจุบันของเรานะคะ ราคาข้าวนะคะก็จะมีราคาค่อนข้างต่ำนะคะ เรานะคะก็เลยมีแนวคิดนะคะที่จะเพิ่มมูลค่านะคะให้กับข้าวนะคะ เราก็เลยมีการ แก้ปัญหานะคะ โดยการ สร้างนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะขึ้นมานะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็จะนำข้าวที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ในชุมชนมาเพิ่มมูลค่าค่ะ ด้วยการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ และสร้างอาชีพให้กับชุมชนค่ะ ค่ะก็จะมีคุณค่าทางโภชนาการสูง เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยและกลุ่มคนที่รักสุขภาพค่ะ ค่ะแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพความประทับใจของความสามัคคีระหว่างบัณฑิตประชาชนและชุมชนค่ะ ค่ะสำหรับนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ของเรานะคะ ก็จะเป็นหม้อคั่วไฟฟ้าด้วยระบบอัตโนมัตินะคะ เพื่อช่วยทุ่นแรงควบคุมอุณหภูมิได้ ประหยัดพลังงานไร้ควันและมลพิษค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางการจำหน่ายสินค้าของเรานะคะ ก็จะเป็นทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจว่า U2T for BCG ตำบลหลุบคาค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราตำบลหลุบคาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีมหลุบคาจากอำเภอแก้งคร้อนะคะ